สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยนะคะ การใช้ไฟฟ้าอย่างถูกวิธีและปลอดภัย เราสามารถทำได้หลากหลายวิธี ซึ่งวันนี้คุณครูก็มีวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างถูกวิธีและปลอดภัยมาแนะนำให้นักเรียนได้รู้จักกันค่ะ ค่ะ ตัวอย่างการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยและถูกวิธีนะคะ มาในภาพที่ 1 ค่ะ ก่อนเราใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อำนวยความสะดวกแก่เรานะคะ ที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะ เราควรศึกษาคู่มือการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นให้ละเอียดและรอบคอบก่อนที่เราจะใช้งาน เพื่อการใช้งานที่ถูกต้องและใช้งานเป็นขั้นตอนของอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งวิธีการเปิดหรือปิดอุปกรณ์ไฟฟ้านั้น และหลักการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือแม้กระทั่ง การใช้ไฟฟ้าเสร็จแล้วควรเก็บหรือรักษาหรือทำความสะอาดอย่างไร เราควรศึกษาการใช้งานให้ละเอียดก่อนที่เราจะใช้งานเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านั้นนะคะ และข้อ 2 ค่ะ หมั่นทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าและสังเกตตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ก่อนที่เราจะใช้งาน คือให้สังเกตเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สังเกตสายไฟ สังเกตอุปกรณ์ว่ามีการชำรุดหรือไม่ มีการผิดปกติหรือไม่นะคะ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นผิดปกติหรือมีปัญหาหรือชำรุดหรือไม่ ถ้าหากพบว่าอุปกรณ์เหล่านั้นมีปัญหานะคะ ควรปรึกษาผู้ปกครองหรือศึกษาวิธีการซ่อมเกี่ยวกับเครื่องไฟฟ้าเหล่านั้น หรืออาจจะนำเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นไปที่ร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการเช็คอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นให้ใช้งานได้อย่างสม่ำเสมอ และเป็นการประหยัดไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ คือการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีกำหนดมาตรฐานนะคะ ดังตัวอย่างก็คือมอก.ดังภาพด้านบนนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของมอก.ซึ่งมอก.คืออะไร มอก.ก็คือมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะคะ หรือ Thai Industrial Standard นะคะ ก็คือข้อกำหนดทางวิชาการที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมกำหนดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางแก่ผู้ผลิตนะคะ ในการผลิตสินค้า ให้มีคุณภาพและเหมาะสมกับการใช้งาน ซึ่งสินค้าที่กำหนดเป็นมาตรฐานในปัจจุบันนะคะ ก็จะครอบคลุมสินค้าเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของเราหลายๆประเภท เช่นทั้งอาหาร เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นต้นค่ะ ดังตัวอย่างนะคะ ครูยกตัวอย่าง คือ ปลั๊กนะคะ ก็คือปลั๊กไฟนั่นเองค่ะ เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ที่ต้องทำให้ได้มาตรฐานที่มีมอก.ยอมรับนะคะ ดังภาพที่1นะคะ เป็นปลั๊กที่ไม่ได้มาตรฐานตามมอก.กำหนดไว้นะคะ แต่ตัวอย่างที่2นะคะ ในภาพที่2วงกลมสีเขียวก็คือ เป็นปลั๊กไฟฟ้าแบบเต้ารับที่ผ่านมาตรฐานมอก.ที่อนุญาตให้ใช้งานได้ เพราะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพและมีความปลอดภัยสูงนั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวอย่างที่4นะคะ ให้นักเรียนสังเกตในภาพนะคะ ก็คือเป็นการเสียบปลั๊กไฟลงในปลั๊กไฟแบบเต้ารับหลายอันพร้อมกันนะคะ ซึ่งจากภาพนะคะ ไม่ควรเสียบปลั๊กไฟนะคะ พร้อมๆกันหลายๆอัน และไม่ควรนำอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าจำนวนมากมาต่อพ่วงกับเต้ารับเสริมนะคะ เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ เพราะว่าไม่ควรใช้เต้ารับตัวเดียวกับเต้าเสียบหลายๆตัวนะคะ เพราะจะทำให้เต้ารับนะคะ ได้รับกระแสไฟฟ้ามากเกินไป อาจก่อให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ ซึ่งเต้ารับนะคะก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ต่อกระแสไฟฟ้าไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้า เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปลั๊กตัวเมียค่ะ และเต้าเสียบนะคะ เรียกอีกอย่างว่าปลั๊กตัวผู้ หรือก็คือขั้วหรือหัวเสียบจากเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งมักจะมีฉนวนไฟฟ้านะคะ ป้องกันอยู่นะคะ ก็คือฉนวนไฟฟ้าเป็นวัตถุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนั่นเองค่ะ เป็นวัตถุที่มีความต้านทานไฟฟ้าสูง ซึ่งต้านทานกระแสไฟฟ้านะคะ หรือการไหลของกระแสไฟฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งทำมาจากพลาสติก แก้ว ผ้าหรือไม้นะคะ ตัวอย่างที่5นะคะ ในภาพที่5ค่ะ ด้านบนค่ะ ก็คือเมื่อเราจะเสียบปลั๊กไฟฟ้านะคะ เราต้องตรวจดูให้แน่ใจว่าเต้ารับนะคะ หรือปลั๊กไฟฟ้าของเรานะ สวิตช์นั้นเปิดอยู่หรือปิดอยู่นะคะ ก่อนที่เราจะเสียบเต้าเสียบลงไปนะคะ เราต้องดูเต้ารับก่อนค่ะว่าเต้ารับนั้นเปิดหรือปิดอยู่นะคะ ให้ดูที่สวิตช์ค่ะ ซึ่งนะคะ เต้ารับนั้นจะมีสวิตช์ไฟอยู่นะคะ ก่อนที่เราจะเสียบลงไป เราต้องตรวจดูให้แน่ใจก่อนค่ะว่าสวิตช์ไฟนั้นเปิดหรือปิดอยู่ก่อนที่จะเสียบปลั๊กลงไปหรือเสียบเต้ารับ ขอโทษค่ะ หรือเสียบเต้าเสียบลงไปนะคะ และภาพที่6ค่ะ ด้านล่างค่ะ ก่อนที่เราจะถอดปลั๊กนะคะ หรือถอดเต้าเสียบออกนะคะ เราควรปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนทุกครั้งก่อนที่เราจะ ถอดปลั๊กหรือถอดเต้าเสียบนั้นออกก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไฟฟ้า หรือการลัดวงจรของไฟฟ้านั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 7 นะคะ ไม่แตะเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าขณะที่ตัวเราเปียกหรือมือเราเปียกนะคะ หรือกระทั่งไม่ควรใช้นิ้วมือนะคะ หรือโลหะต่างๆแหย่เข้าไปในรูเต้ารับโดยเด็ดขาดค่ะ เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้อาจจะถูกไฟฟ้าดูดได้เช่นกันค่ะ ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะนักเรียน ตัวอย่างที่ 8 นะคะก็คือ เครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดนะคะ ควรติดตั้งสายดินเพื่อป้องกันไฟฟ้ารั่ว เช่น ตู้เย็นหรือเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ซึ่งต้องติดตั้งระบบป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่วนะคะ ก็คือการเดินสายดินหรือติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้ารั่วเป็นต้นค่ะ สายดินนะคะก็คือ สายที่ต่อจากส่วนที่เป็นตัวนำไฟฟ้า เพื่อเป็นเส้นทางที่สามารถนำกระแสไฟฟ้าให้ไหลลงดิน กรณีที่มีไฟรั่วค่ะ หรือเป็นเส้นทางให้กระแสไฟฟ้าที่รั่วไหลย้อนกลับไปยังหม้อแปลงไฟฟ้า เพื่อให้เครื่องตัดไฟอัตโนมัติ ตัดกระแสไฟฟ้าทันทีค่ะ ป้องกันการที่กระแสไฟฟ้าจะรั่วไหลออกมาจากสายดินได้ค่ะ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่กำลังใช้งานได้ค่ะ เป็นการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดได้ทุกเมื่อขณะที่เราใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านั้นค่ะ ค่ะ นอกจากตัวอย่างที่ครูได้กล่าวไปแล้วนะคะ ในการใช้ไฟฟ้าให้ปลอดภัยนะคะ และใช้อย่างถูกวิธี เราก็ต้องหมั่นตรวจสอบสายไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพปกตินะคะ ถ้าเกิดการชำรุดควรแก้ไขทันทีนะคะ เราควรตรวจสอบสายไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพใช้งานได้ตามปกติอย่างสม่ำเสมอ และเมื่อเราใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรปิดสวิตช์และถอดปลั๊กออกทุกครั้งนะคะ โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้ความร้อน เช่น เตารีด กระติกน้ำร้อน เพราะอาจทำให้เกิดไฟไหม้ได้นั่นเองค่ะ นะคะมาถึงสไลด์นี้นะคะก็คือการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดนะคะ ซึ่งนะคะการใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่ที่เราได้เรียนไปเราผลิตไฟฟ้ามาจากแหล่งผลิต หรือแหล่งพลังงานธรรมชาตินะคะ ซึ่งบางชนิดเป็นแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป เช่นอะไรบ้างนะคะนักเรียนที่เรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือน้ำมันดิบแก๊สธรรมชาตินะคะ เป็นต้นนะคะ หรือแม้กระทั่งถ่านหินนะคะ ที่เป็นพลังงานที่นำมาใช้แล้วหมดไป ดังนั้นเราควรต้องประหยัดไฟฟ้าและควรปฏิบัติเป็นประจำนะคะในการประหยัดไฟฟ้า จะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะนักเรียน ค่ะ ตัวอย่างนะคะการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดนะคะ ในภาพก็คือเป็นตู้เย็นนะคะ เราจะใช้อย่างไรให้ประหยัดไฟคะนักเรียนก็คือขั้นตอนที่1นะคะก็คือ เลือกซื้อตู้เย็นที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 นะคะ และไม่ตั้งตู้เย็นใกล้ความร้อน และไม่นำของร้อนจัดมาแช่ตู้เย็นค่ะ และติดตั้งใน บริเวณที่อากาศถ่ายเทสะดวกนะคะหมั่นตรวจสอบขอบยางตู้เย็นเป็นประจำนะคะ ไม่ให้ชำรุดหรือรั่วซึมค่ะ และละลายน้ำแข็งอย่างสม่ำเสมอนะคะ จัดระเบียบอาหารและสิ่งของในตู้เย็นให้เป็นระเบียบไม่กักตุนจนแน่นเกินไป ปรับตั้งอุปกรณ์ ขอโทษค่ะ ปรับตั้งอุณหภูมิของตู้เย็นให้เหมาะสมกับปริมาณของที่เราแช่ไว้อยู่ในตู้เย็นนะคะ ทั้งหมดที่ครูกล่าวมาก็คือเป็นขั้นตอนการ ใช้ตู้เย็นนะคะ และใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด เพื่อเป็นการถนอมอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ใช้งานได้ นานๆ หรือใช้งานได้ ตลอดไปค่ะ โดยไม่ชำรุดเสียหายได้ง่ายนักนั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะก็คือพัดลมนั่นเองค่ะ พัดลมเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เรามักจะใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวัน เพื่อคลายความร้อนนะคะ ให้กับเรานะคะ ซึ่งขั้นตอนการใช้พัดลมนะคะเพื่อเป็นการประหยัดไฟฟ้านั้นเราก็ควรเลือกใช้พัดลมที่มีขนาดเหมาะสมกับการใช้งาน และข้อสำคัญค่ะคือ หมั่นทำความสะอาดพัดลมอย่างสม่ำเสมอนะคะ และเมื่อใช้งานพัดลมเสร็จแล้วทุกครั้งเราควรถอดปลั๊กนะคะ เมื่อไม่มีการใช้งานแล้วเป็นต้นค่ะ ค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะก็คือหลอดไฟนะคะ หลอดไฟเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ให้แสงสว่างแก่เรานะคะ ซึ่งหลังการใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ควรปิดไฟทุกครั้งนะคะ หรือปิดไฟทุกครั้งเมื่อมีคนอยู่ในห้องหรือไม่มีการใช้งานแล้ว และเลือกใช้หลอดไฟที่มีกำลังวัตต์เหมาะสมกับการใช้งาน ใช้ฝาครอบดวงโคมไฟแบบใสนะคะ และหมั่นทำความสะอาดอยู่อย่างสม่ำเสมอ ควรถอดปลั๊กหรืออุปกรณ์ที่ให้แสงสว่างเมื่อไม่ได้ใช้เป็นเวลานานค่ะ และที่สำคัญนะคะ การเปิดหลอดไฟฟ้าให้สว่างนะคะ เฉพาะบริเวณที่ต้องการ ควรเลือกใช้หลอดไฟแบบ LED นะคะ หรือหลอดฟลูออเรสเซนต์แทนหลอดไฟฟ้ามีไส้ค่ะ และหมั่นทำความสะอาดหลอดไฟอย่างสม่ำเสมอเพื่อเป็นการประหยัดไฟฟ้าเป็นต้นค่ะ ค่ะต่อมานะคะเป็นเครื่องซักผ้านะคะ เครื่องซักผ้านั้นก็เป็นอุปกรณ์ที่เราจะมักใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ เพื่อใช้ในการซักผ้าให้สะอาดอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งในขั้นตอนการใช้เครื่องซักผ้านะคะ จะมีวิธีการประหยัดได้อย่างไรเรามาดูกันเลยค่ะ 1นะคะ ก็คือใส่ผ้าให้เหมาะสมไม่มากหรือไม่น้อยเกินไปนะคะ จนเกินกำลัง ที่เครื่องสามารถรับได้นะคะ ใช้น้ำเย็นในการซักผ้าค่ะ ส่วนน้ำร้อนนะคะ ใช้เฉพาะกรณีที่มีรอยเปื้อนไขมันที่ติดอยู่ที่ผ้าเท่านั้นค่ะ และใส่ผ้านะคะ ที่ซักตามคำแนะนำของแต่ละเครื่อง ก่อนที่เราจะซักผ้าเราก็ควรเลือกหรือแยกประเภทของผ้า ก่อนที่เราจะซักนะคะ หากเราซักผ้า 1-2 ชิ้น เราควรซักด้วยมือตนเองค่ะ เพื่อเป็นการประหยัดไฟฟ้าและเป็นการถนอมเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือถนอมเครื่องซักผ้านะคะ และควรวางเครื่องซักผ้าในที่ที่เหมาะสมค่ะ ไม่โดน แสงแดดมากเกินไปนะคะ เพราะอาจจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเครื่องซักผ้าของเรานั้นชำรุดเสียหายได้ค่ะ และ สุดท้ายนะคะ หากมีแสงแดดนะคะ ไม่ควรใช้เครื่องซักผ้าอบแห้งค่ะ ควรจะนำเสื้อผ้าที่ซักเสร็จมาตากแดดนะคะ ให้เสื้อผ้าแห้งนะคะ ให้เสื้อผ้าได้รับแดดจากธรรมชาติและแห้ง ไปในที่สุดค่ะ เป็นการประหยัดไฟฟ้าและการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือของเครื่องซักผ้านั่นเองค่ะ เป็นการถนอม เครื่องซักผ้าไปในตัวนั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ ก็ยังเป็นอุปกรณ์ที่เรา ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของนั่นเองค่ะ เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราใช้สำหรับรีดผ้านะคะ อุปกรณ์นี้มีชื่อเรียกว่าเตารีดค่ะ ซึ่งนะคะการใช้เตารีดนะคะ ควรรีดผ้านะคะ ใน ครั้งหนึ่งนั้นควรรีดผ้าหลายๆตัวนะคะ และไม่พรมน้ำจนชุ่มเกินไป เพราะจะทำให้ความร้อนจากเตารีดเมื่อโดนไปที่ผ้าที่มีน้ำ พรมอยู่ที่ ผ้าหรือเสื้อผ้าของเรามากนะคะ อาจจะทำให้เกิดเป็นรอยไหม้ได้ค่ะ หรือทำให้เสื้อผ้านั้นชำรุดเสียหายได้ เพราะได้รับความร้อน มากเกินไปนั่นเองค่ะ และเมื่อใช้งานเสร็จนะคะ ควรปิดเตารีดและถอดปลั๊กไฟทุกครั้งหลังการใช้งานค่ะ ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันและใช้อยู่ทุกวันนะคะ ก็คือโทรทัศน์ค่ะ อย่างที่นักเรียนตอบมาเมื่อกี้นะคะ ก็คือโทรทัศน์นะคะ ซึ่งโทรทัศน์เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ที่ใช้ไฟเยอะมากในการใช้งานนะคะ ในแต่ละครั้ง มาดูวิธีนะคะการใช้โทรทัศน์เพื่อ ช่วยประหยัดไฟนะคะ ก็คือ 1 เปิดเพียงเครื่องเดียวนะคะในบ้านก็คือหากมีโทรทัศน์หลายๆเครื่องนะคะ หรือมี สมาชิกในบ้านหลายๆคนนะคะ แล้วก็ควรดูโทรทัศน์เพียงเครื่องเดียวและชวนทุกคนนะคะ มาดูโทรทัศน์ด้วยกันนะคะ เพื่อเป็นการ ประหยัดไฟฟ้านะคะ เพราะว่า โทรทัศน์นั้นใช้ไฟมากนะคะในการทำงาน และ 2 ค่ะ เปิดเมื่อถึงรายการที่จะดูนะคะ แต่ถ้าเราไม่ดูแล้วเราก็ควรปิดเอาไว้นะคะ ควรปิดโทรทัศน์แล้วก็ปิดสวิตช์ไฟให้เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมถอดปลั๊กออกค่ะ และข้อ 3 นะคะ ข้อนี้เป็นข้อที่ ขอโทษค่ะ คุณครูเชื่อว่านะคะ นักเรียนหลายๆคนอาจจะเคย ปฏิบัติหรือเคยทำดังที่ครูจะกล่าวไปนะคะ ก็คืออย่าเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้โดยไม่มีคนดูค่ะ เพราะว่าต้องการเสียงจากโทรทัศน์ไว้เป็นเพื่อนนะคะ เพราะ ถ้าเราเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้ โดยที่เราไม่ดูนะคะ เป็นการใช้พลังงานหรือการเสียพลังงานไปอย่างสิ้นเปลืองนะคะ เป็นการใช้ไฟฟ้าอย่างสิ้นเปลืองมากค่ะ แต่หากเราต้องการนะคะ เสียงเพลงหรือเสียง ต่างๆมาอยู่เป็นเพื่อนเราใช่ไหมคะ แม่เราเหาเกินไป คุณครูแนะนำว่าควรเปิดวิทยุดีกว่าค่ะ เพราะการใช้งานวิทยุนั้นนะคะ เราใช้ไฟน้อยกว่าโทรทัศน์เยอะเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือเมื่อใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ควรถอดปลั๊กออกทุกครั้งหลังการใช้งานเสร็จค่ะ อ๋อค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะที่ครูลืม กล่าวไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือการตั้งโทรทัศน์นะคะ ควรตั้งให้ห่างจากฝาผนังอย่างน้อย 10 เซนติเมตรค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการอธิบายการใช้งานหรือการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า หรือเครื่องอำนวยความสะดวก เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าที่อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ยกตัวอย่างไปนะคะ ก็มีทั้ง โทรทัศน์นะคะ ทั้งตู้เย็น ทั้งหลอดไฟฟ้า ทั้งพัดลม ทั้งเตารีดนะคะ ซึ่งแต่ละอุปกรณ์นะคะ มีการใช้งานหรือมีวิธีการประหยัดที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือหลังการใช้งานหรือการใช้อุปกรณ์เหล่านั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราควร ขอโทษค่ะ เราควรถอดปลั๊กไฟออกทุกครั้งหลังการใช้งานนะคะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ วิธีการใช้ งานหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าหรือการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกวิธี และการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างประหยัดและมีความปลอดภัยค่ะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำการบ้านนะคะ ในข้อ 4 ใหญ่และข้อ 5 ใหญ่ในหนังสือเรียน วิชาวิทยาศาสตร์เล่ม 2 หน้า 78 ค่ะ โดยนะคะข้อ 4 นะคะ ให้นักเรียนอ่านข้อความแล้วบอกว่าบุคคลนั้นมีพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าปลอดภัยหรือไม่อย่างไร ให้อธิบายนะคะ 10 คะแนนค่ะ ในข้อที่ 5 ค่ะ การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของนักเรียนอย่างไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนอธิบายมานะคะ อย่างน้อย 3 ถึง 5 บรรทัดนะคะ ซึ่ง 10 คะแนนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การบ้านก็เก็บทั้งหมด 20 คะแนนค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้ และเจอกันใหม่ในคาบถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ